คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับที่บทวิเคราะห์นี้ผมก็จะให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อบอลเตะเสร็จผมก็จะนำมาเฉลยเป็น วี ไอ พี นะครับ ท่านใดสนใจอยากรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ และอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที แอดไลน์มาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลุ่มเรานั้นเป็นสื่อนะครับ ที่คอยให้ทัศนะเกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บพนันใดๆ ไม่ได้หักหัวคิวอะไรนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ สนใจก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ เพื่อขอเข้ากลุ่มกัน ครับสำหรับในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับ ก็จะมีฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ เอาไว้ให้ท่านลงทุนวันละหลายคู่อยู่นะครับ โดยก็จะเน้นไปที่ตัว วี วี ไอ พี หนึ่ง และ สอง นะครับ ซึ่ง วี วี ไอ พี เนี่ยก็จะทำการคัดโดยแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีฟุตบอลจากทีมเสืออีก สิบ กว่าท่านนะครับ ท่านก็สามารถนำไปลงทุนกันได้นะครับ ถ้าชื่นชอบนะ ก็มาสรุปผลงานกันครับ สำหรับฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเมื่อวานนะครับ อ่า คู่ วี วี ไอ พี เบอร์หนึ่งนะครับ คู่ของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์คู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าจบ ศูนย์ศูนย์ นะไม่มีสกอร์เลยนะครับนะอาหรับนั้นไม่ได้เล่นตามราคาเลยนะครับ ใช้โอกาสเปลืองนะ ถ้าที่ผมดูสดอยู่นะครับ บุกตามราคาแล้วนะครับ แต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้เองนะครับ ก็ฟุตบอลครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยากเกินควบคุมนะครับ เมื่อลงสนามแล้วนะครับ ส่วน วี วี ไอ พี เบอร์สอง นะ คู่ของโรเซนบอร์ก บี ก็นะ ยิงในครึ่งเวลาแรกก็ทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปนะครับ รวมทั้งทีมงานเสือท่านอื่นก็ถือว่าวินกันหลายท่านอยู่นะครับ ส่วนคู่ของผมก็ให้ไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนเอเชียคู่ระหว่างซาอุดิอาระเบียคู่นี้ก็ยิงเร็วนะครับ ได้ราคาหนึ่งลูกน้ำยังไม่แห้งอยู่เลยนะครับ ปิดเวียดนามนั้นยิงก่อนแล้วก็เงียบนะครับ แล้วก็โดนซาอุนั้นมาไล่ยิงแซงในครึ่งหลังสามประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามบทวิเคราะห์อยู่นะครับ ว่าซาอุนั้นจะมีสองประตูมาฝากเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็สนใจเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ครับ ก่อนไปวิเคราะห์ วี ไอ พี นะครับ ฝากไว้หนึ่งบริการรูปแบบใหม่จากกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ กับบริการในรายวันเพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นท่านสนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์สอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ ที่ ไลน์แอดนะ โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่อยากเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็อยากลงทุนเฉพาะวันที่ท่านอยากลงทุนนะครับ ท่านก็สามารถเลือกรับได้เลยนะครับ แบบรายวันก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ในราคา สิบห้า บาทท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ ท่านจะได้นะครับ ฟุตบอลตัว ดับเบิล วี วี ไอ พี นะครับนะจากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ฟุตบอลจากทีมเสือนะครับ อีกสองท่านนะครับ ที่ผลงานดีที่สุดในกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์นะครับ ที่ให้ความรู้ด้วยนะครับ ก็สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์สอบถามพูดคุยได้ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ ครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับ เสือฮอตวันนี้ในฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก ก็จะพาทุกท่านนะครับไปฟุตบอลโปแลนด์ดิวิชั่นสามนะ แต่ใน ที เอช Score นั้นเขียนในอ่าเป็นดิวิชั่นสี่นะครับ คู่ของนะครับ เค เอส โพโลเนียโซดาพบกับ เค พี สตาโลกาดนะครับสตานสกี้นะครับ พวกนี้ผมขอเรียกว่าอ่าโปโลเนียแล้วก็สตาโลกาดแล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเรียกชื่อนะครับ เตะเวลาสี่ทุ่มนะครับ คู่นี้ผมจับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคานะครับ ที่เจ้าบ้านนั้นต่ออยู่ที่หนึ่งลูก และก็ราคานั้น ค่อนข้างบอกว่าเจ้าบ้านนะครับจะสามารถชนะในเรทราคาหนึ่งลูกได้นะครับ ตามราคาพูนะครับ ก็สามารถจะการันตีสองประตูเป็นอย่างน้อยให้กับพวกเรานะครับ จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์นะครับ เรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็เรื่องของราคากันนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็ต้องบอกว่าผัดกันแพ้แล้วก็ชนะอย่างละหนึ่งนะครับ เพิ่งเคยเจอกันมาสองครั้งเท่านั้น มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่มีเลยนะ จบสูงเต็ม สองจุดห้า ก็ไม่มีเช่นกันนะครับ จบสองประตูขึ้นไปก็เพียงหนึ่งเกม เท่านั้นคือนัดล่าสุดนะครับนะที่เจ้าบ้านอย่างโพโลเนียโซดานั้นเปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสองประตูต่อศูนย์นะครับ แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับ เค เอส โพโลเนียโซดาเนี่ย ห้านัดทุกรายการที่ลงแข่งขันนะครับ ชนะไปสอง เสมอสอง แล้วก็แพ้หนึ่งนะ ผลงานถือว่ากลางๆนะครับ แพ้ยากเลยทีเดียวนะ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้าจากห้า เกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบสูงเต็ม สองจุด ห้า สี่จากห้าเกม และจบสองประตูขึ้นไปห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมรุกของ เค เอส นะครับ อ่า โปโลเนียโซดานั้นถือว่าใช้ได้เลยนะครับในห้านัดหลังเนี่ยยิงไปถึง สิบสอง ประตูนะครับแล้วก็ยิงมาแล้วห้านัดติดต่อกันนะเกมรับก็มีเสียอยู่บ้างนะเสียไปแปดประตูนะครับ ผลงานใช้ได้เลยทีเดียวนะครับของเจ้าบ้านในวันนี้ ส่วนผลงานของทีมเยือนนะครับอย่าง เค พี สตาร์โดกาดนะครับห้านัดหลังสุดทุกรายการที่ลงแข่งขันชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนะครับก็ห้านัดก็หนักไปทางแพ้นะเพิ่งจะผลงานมากระเตื้องในสองนัดล่าสุดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับสามจากห้าเกมนะครับจบสูงเต็ม สองจุดห้า อ่า สองจากห้าเกมและจบสองประตูขึ้นไปนะครับ อ่า สี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกมลุกของอ่าสตาร์โลกานั้นพอใช้ได้นะครับยิงอ่าหกประตูจากห้าเกมนะครับ ส่วนเกมรับนั้นต้องบอกว่าเป็นปัญหานะครับเพราะว่าค่อนข้างรั่วนะครับห้านัดหลังสุดเสียไปถึงสิบประตูนะแล้วก็เสียมาแล้วห้านัดติดต่อกันนะครับถือว่า มีปัญหานะครับเมื่อออกเยือนด้วยนะครับนะของฟอร์มของสตาร์โลกาในวันนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับนะแฮนดิแคปราคาสูงต่ำแล้วก็ราคาฟูลนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับสำหรับคู่นี้นะ เอ่อเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่าง เค เอส โพโลเนียเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านโพโลเนียเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่านั้นเอง แล้วก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอย่างสตาร์โรกาดนะครับถึง หนึ่งจุดศูนย์สอง นะเจ้าก็ให้ความสำคัญ กับ เจ้าบ้านนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำ เปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสามจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดสาม และจ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนในเรื่องของราคาฟูนะครับนะเต็มเวลา อบอกว่าถ้าเจ้าบ้านอย่าง เค เอส โพโลเนียชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่หก นะครับถ้าทีมเยือนชนะนะครับ จ่าย ห้าจุดหนึ่งศูนย์ และถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ก็ต้องบอกว่าฟู หนึ่งจุดสี่หก กับราคาแฮนดิแคป บอลต่อหนึ่งลูกเนี่ยอยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับซึ่ง ฟอร์มของเจ้าบ้านอย่าง เค เอส โพโลเนียเองช่วงหลังก็ ใช้ได้นะครับนะแล้วก็ยิงประตูมาตลอดนะเจ้าก็เลยให้ความสำคัญนะไปทางเจ้าบ้านนะครับ ก็ผมก็มองว่าคู่นี้น่าจะเกิดประตูนะครับได้จากเจ้าบ้านเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะผมมองว่าเจ้าบ้านจะเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์สองประตูอย่างน้อยนะครับเพื่อกินราคาแฮนดิแคปหนึ่งลูกนะอย่างคิดเลยเลยนะครับ สองศูนย์ นะเจ้าบ้านเปิดบ้านเอาชนะเพราะภูเสมอ สี่จุดสองศูนย์ ในราคาหนึ่งลูกแล้วก็ บอลสูงสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยเป็นอะไรที่สนับสนุนกันในหน้าบอลต่อนะ ผมมองว่า เจ้าบ้านนะน่าจะชนะได้ตามราคาเพราะฉะนั้นเราเราการันตีสองประตูในกระเป๋าเป็นอย่างน้อยในคู่นี้จากเจ้าบ้านนะ ก็ วี ไอ พี เสือฮอตสูงแรกวันนี้ก็ไปฟุตบอลโปแลนด์ดิวิชั่นสามนะครับเตะเวลาสี่ทุ่ม คู่ระหว่าง เค เอส โปโลเนียโซดาพบกับ เค พี สตาโดกาสตาสกี้นะครับรอราคาในการเข้าทำที่ครึ่งแรกนั้นหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ